Looking back on younger days, the time is past and nothing stays the same.
อุปกรณ์
Ay, ay, ay.
หนึ่ง น้ำยาล้างจานและนมสด
She was such a pretty girl with glowing eyes and yellow curls.
สอง สีผสมอาหาร
Hey, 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 hey.
สาม ดรอป เปอร์
Stars are in a summer night, she's wishing that they fall
สี่ จานและสำลีปั่นหู วิธีการทดลอง
I had a dream so big and loud. I jumped so high, I touched the clouds.
หนึ่งเทนมลงจาน
Whoa, oh, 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 oh. I stretched my hands out to the sky. We danced with monsters through the night.
สอง ห
Whoa,
ยดสีผสมอาหารลงจานตามใจชอบ
I'm never gonna look back. Whoa, I'm never gonna give it up. No, please don't wake me now. This is gonna be the best day of my life. My life.
สาม นำสำลีปั่นหูจุ่มน้ำยาล้างจาน สี่ นำสำลีปั่นหูที่จุ่มน้ำยาล้างจานแล้วมาจุ่มลงในจาน แล้วสังเกตผลการทดลอง
I howled at the moon with friends, and then the sun came crashing in. Whoa, oh, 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 oh. But all the possibilities, no limits, just epiphanies. Whoa, oh, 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 oh.
การทดลองนี้สามารถทำได้หลายครั้งตามใจชอบค่ะ
I'm never gonna give it up. No, just don't wake me now. This is gonna be the best day of my life. My life. This is gonna be the best day of my life. My life.
สาเหตุที่ทำไมสีผสมอาหารบนน้ำนมจึงเคลื่อนที่ได้ เป็นเพราะว่าน้ำนมมีส่วนผสมของน้ำและไขมันที่ไม่ผสมกันค่ะ น้ำในนมนั้นจะมีแรงตึงผิวที่ผิวหน้าของน้ำนม เมื่อเราจุ่มน้ำยาล้างจานลงไป แรงตึงผิวของน้ำจะถูกแตกแยกออกจากกัน ทำให้ผิวหน้าของน้ำนมเคลื่อนที่และพาสีผสมอาหารเคลื่อนที่ไปด้วย ตามปกติแล้วโมเลกุลของไขมันจะคงสภาพอยู่ได้ด้วยพันธะเคมีและไม่ละลายในน้ำ แต่เมื่อเราจุ่มน้ำยาล้างจานลงไป น้ำยาล้างจานนั้นจะทำให้ไขไขมันแตกตัวอย่างรวดเร็ว ในขณะที่แตกตัวมันก็จะทำให้โมเลกุลของน้ำนมเคลื่อนที่ และทำให้สีผสมอาหารเคลื่อนที่ตามไปด้วยค่ะ จนเกิดการผสมของสีที่สวยงามนั่นเองค่ะ
This is gonna be the best day of my life. My